สวัสดีปีใหม่ จากดอยธงครับ ขณะนี้ในเมืองปายครับ แสงไฟในเมืองปายจุดพลุกันใหญ่แล้วครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆนะครับ โชคดีตลอดปีใหม่ สอง ห้าห้าแปด Happy New Year!